oneD สนุกฟรีดีทุกวัน oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
อีกหนึ่งรายการก็คือรายการร้องคู่ TOGETHER 1 ใน 3 นักร้องที่จะเจอวันเสาร์อยู่กับผมตรงนี้แล้ว ต้นธนษิตคร
สัวัสดีครับต้นครับ
บ สวัสดีครับต้น
โอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยวนะต้น ผมจะชมคุณเมื่อก่อนว่าเวลาคุณแต่ง
อันนี้คือเราเอาแล้วเหรอ
drag queen นะคุณสวยมาก วันนี้คุณไม่แต่งคุณก็สวย
โอ้โห เราฉีดยาเก่งนะเราอ่ะ
อ่า
<laughs> ต้นเสาร์นี้ต้นร้องเพลงกับพี่แอมเสาวลักษณ์ถูกไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
เป็นไงความรู้สึกที่ได้รู้ครั้งแรกว่าโอ้จะได้เจอพี่แอมเสาวลักษณ์เป็นไอดอลเราเลยถูกไหม
โหต้องบอกเลยว่าพี่แอมเนี่ยนะเขาเป็นหนึ่งในนักร้องที่ต้นเชื่อว่าคนที่เป็นนักร้องทุกคนนะต้องเคยฟังเพลงของเขาแล้วก็
อืม
จะต้องเคยแบบ study เพลงพี่แอมแน่นอนเพราะว่าพี่แอมเป็นหนึ่งในนักร้องที่เรารู้สึกว่าร้องเพลงเก่งมากๆที่สุดคนหนึ่งในประเทศไทยเลยอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมัน
อืม
ไม่ใช่เรื่องที่จะเกิดขึ้นได้บ่อยๆที่เราจะได้มาเจอพี่แอมร้องเพลงกับพี่แอมอะไรเงี้ยครับแล้วก็ไม่เคยเจอพี่แอมเลยเพียงแต่ว่าเราเคยแน่นอนเคยฟังเพลงของเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับแล้วก็ตื่นเต้นมากเฮ้ยจะได้เจอพี่แอมจะได้ร้องเพลงกับพี่แอมอะไรเงี้ย
อืม จริงปะเนี่ย คุณอยู่ในวงการมา
จริงไม่เคยเจอกันเลย
คุณไม่เคยเจอพี่แอมเสาวลักษณ์เลยเหรอ
ไม่เคยเลยครับไม่เคยได้โคจรมาเลยคือเคยมีคอนเสิร์ตคือเจอนักร้องอื่นๆรุ่นพี่แอมนะแต่ว่าพี่แอมเนี่ยยังไม่เคยเจอเลย
โอ้โหอย่างนี้มันคือความพิเศษที่เรียกได้ว่าเกิดขึ้นครั้งแรกในชีวิตคือเราติดตามพี่แอมมาโดยตลอดแล้วเนี่ยมาเจอกันร้องด้วยกันทำโชว์ด้วยกันเนี่ยนะ
ใช่ไหม ต้นเรากำลังดูตัวอย่างบางส่วนอยู่เห็น
ครับ
พี่แอมกับต้นมีแบบว่าหลังชนกันเลื้อยๆกันด้วยอ่ะ
เฮ้ยไม่
คือมันเป็นโชว์ยังไงอะไรอ่ะ
โชว์ไม่ได้เลื้อย
แต่เมื่อกี้มันเต้นๆอ่ะคือคุณร้องเพลงอะไรฮะ
ใช่มันเป็น part ของโชว์ต้องบอกเลยว่าอยากให้ไปดูมากๆว่าบอกเลยว่าทุกคนไม่เคยเห็นทั้งต้นและก็พี่แอมทำอะไรแบบนี้มาก่อน
อ่ะ
on TV
ว้าว
เดี๋ยวบอกก่อนว่าร้องคู่ TOGETHER วันเสาร์นี้หลักๆเลยศิลปินโจทย์คือพี่แอมเสาวลักษณ์
ถูกต้อง
ซึ่งศิลปินที่จะมาเข้าแข่งขันก็คือหนึ่งในนั้นต้นธนษิต
อ่าฮะ
เจอกับโปเต้
อุ้ย
นะฮะวงมีน
อ่า
อันเนี้ยเป็นสองคู่แยกกันทำโชว์
อ่าฮะ
นะฮะ โชว์ของต้นเราบอกได้ไหมว่าเราร้องเพลงอะไรกับพี่แอม
ร้องเพลงอยากสวยครับของพี่แอมครับ
อ่าฮะ
โอ
ใครอ้ยากสวย
เออน่าจะทั้งคู่แหละ
เมื่อกี้ผมเห็นบางส่วนนะท่าทางผมไม่ได้ยินเสียงชัดๆนะแต่มันมีความฟาดอยู่นะของต้น
<laughs> ครับ เฮ้ยมันมีความแซ่บอยู่บอกเลยเอาอย่างนี้คือเหตุผลที่เลือกเพลงนี้อยากบอกก่อนว่าคือตอนแรกครั้งแรกที่ได้รับโจทย์ว่าต้องร้องเพลงกับพี่แอมอ่ะเรารู้สึกว่า คนอ่ะคุ้นเคยกับพี่แอมร้องเพลงช้าเพลงเศร้าทุกข์ระทมอะไรอย่างเงี้ยเยอะแล้วเรารู้สึกว่าอยากให้คนได้เห็นอีกมุมหนึ่งของพี่แอมอะไรเงี้ยเราก็
ใช่
อุ้ย
เลย ลองหาดูว่าเฮ้ยพี่แอมเขามีเพลงเร็วเพลงอะไรบ้างแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเพลงนี้มันเหมาะ
ฮะ
กับโชว์ของเรา
ครับ
อยากสวยเหมาะเลย
ผมบอกเลยว่าดูจากเบื้องหลังตอนนี้ที่เราเปิดควบคู่ไปด้วยนะฮะหนึ่งในนั้นคือพี่หนึ่งจักรวาล
ครับ
แววตาของพี่หนึ่งอ่ะ เขารู้สึกแบบเป็นประกายมีเซอร์ไพรส์ตลอดแบบว่า
เขา happy
เฮ้ยพี่แอมก็คนหนึ่งก็เป็นแบบ legend ต้นธนษิตนี่คุณก็ไม่ธรรมดาประกวดมาก็เป็นแชมป์มาเหมือนกันมาเจอกันแล้วตาของเขาแบบ โชว์นี้มันแบบเซอร์ไพรส์แน่ๆใช่
คือพี่หนึ่งทำโชว์เองก็ดูตื่นเต้นเองนะ ต้นครับเรื่องราวที่ต้น
บอกเลยเอาอย่างนี้
เชิญเชิญเชิญ
ครับ ทุกคนไม่เคยเห็นพี่แอมทำอะไรแบบนี้มาก่อนแน่นอนบอกเลยอ่ะ
อ่าฮะ แล้วพี่แอมมีแนะนำวิชาอะไรเพิ่มเติมให้ต้นไหม
ก็ไม่ได้มีแนะนำอะไรกันมากเพียงแต่ว่าคือ เราก็ใช้วิธีการแบบตอนซ้อมร้องอะครับก็แบบแบ่งท่อนกันแล้วก็ดูว่าเฮ้ยใครร้องประสานตรงนี้อะไรยังไงอะไรเงี้ยก็อยู่ในขั้นตอนของการแบบแบ่ง
ครับ
part โชว์อะไรเงี้ยครับ
แค่พูดก็อยากดูแล้วอ่ะ
คือเป็นนักร้อง2 generation ที่เราคงไม่มีโอกาสเจอในที่อื่นแน่ๆแต่มาเจอกันในรายการนี้คุณผู้ชมครับผมว่ามันจะต้องเกิดเรื่องราวความประทับใจต่างๆมากมายเอาสั้นๆตรงนี้ก่อนต้นหลังจากได้ทำโชว์กับ
ฮะ
ครับ
พี่แอมเสร็จแล้วต้นแบบประทับใจอะไรเพิ่มเติมกับพี่แอมยังไงบ้าง
โอ้ยต้องบอกเลยว่ารักพี่แอมเพิ่มขึ้นไปอีกคือตอนแรกเราจะบอกว่าเราเกรงมากเนาะเพราะเราต้องมาร้องเพลงกับพี่แอมเสาวลักษณ์ซึ่งเป็นนักร้องแบบ
ว้าว
legend เป็นตำนานเลย
เออเออเออ
ซึ่งตอนที่วิดีโอคอลกันครั้งแรกอะเกรงมากต้องไม่กล้าคุยอะไรเลยรู้ป่ะคือปกติต้องเป็นคนพูดเยอะมากอะไรเงี้ยแล้วพี่หนึ่งก็มีช่วงนึงที่พี่หนึ่งเขาไปเทียบคีย์เขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ปล่อยให้เราอยู่กับพี่แอมสองคนในจอไลน์ซูมแบบนี้เราก็ไม่กล้าคุยอะไรเงี้ยพี่หนึ่งบอก
โอ้
ชวนพี่แอมคุยสิแกอะไรเงี้ยเราก็อุ้ย พี่แอมสวัสดีครับอะไรเงี้ยเราก็ แบบสุภาพมากแบบ ไม่กล้าคุยอะไรเงี้ยแต่ว่าพอไปเจอวันที่ซ้อมครั้งแรกอะครับวันที่ไปเจอกันตัวต่อตัวครั้งแรกคือแบบ
อืม
พี่แอมสนุกมากพี่แอมเป็นคนสนุกมากเป็นคนน่ารักมากแล้วก็เรา
อ่าฮะ
ขอใช้คำว่าเราบ้าบอคอแตกกันสองคนเลยอะคือเราทำอะไรบ้าๆกันแบบ
โอ้
คือสนุกอะไม่เคยคิดมาก่อนว่าคือพี่แอม
อ่าฮะ
เขามีมุมเขาเป็นคนตลกเนาะอะไรเงี้ยคือเหมือนเรารู้มาบ้างว่าเขาเป็นคนตลกแบบว่าแต่ว่าพอได้
อืม
ครับ
มาสัมผัสจริงๆแกเป็นคนน่ารักมากเป็นคนน่า
เบื้องหลังคือ
ครับ
รักมากจริง
ตื่นเต้นเตรียมตัวกันจริงจังมากแต่บนเวทีคือจัดเต็มแน่ๆทั้งโชว์ของต้นพี่แอมแล้วก็ พี่แอมกับโปเต้ด้วยถูกไหม
ใช่ครับคือเหมือนต้นรู้สึกต้นได้เจอแม่
เอาฝากติดตามกันหน่อยดิ ได้เจอแม่ก็คือพี่แอมนั่นเอง
รู้สึกเหมือนได้เจอแม่
ครับ
ต้นครับฝากคนดูติดตามวันเสาร์นี้หน่อยเพราะว่ามีทั้งโชว์แบบของโปเต้ด้วยถูกไหม
ใช่ ครับ
เต็มที่เลยครับต้นครับ
ได้เลยครับก็ขอฝากแฟนๆช่องวันนะครับอย่าลืมดูนะครับร้องคู่ Together นะครับทั้งต้นแล้วก็โปเต้นะครับแล้วก็โจทย์นักร้องของเราที่ต้องมาร้องด้วยกันคือพี่แอมเสาวลักษณ์นะครับก็เป็นหนึ่งในนักร้องในตำนานที่หลายๆคนรู้จักกันดีนะครับแล้วต้องบอกเลยว่ารายการนี้ มันคุ้มค่ามากๆคือมัน
ครับ
Amazing Amazing กับคนดูไม่พอมัน Amazing กับนักร้องอย่างเราด้วยที่เราก็ไม่คิดไม่ฝันว่าวันหนึ่งเราจะมีโอกาสได้ร้องเพลงคู่กับพี่แอมเสาวลักษณ์แล้วก็อยากจะบอกเลยว่าโชว์ของทั้งต้นแล้วก็ทั้งของเต้อะคือเราตั้งใจทำกันมากๆแล้วก็บอกเลยว่าทุกคนจะได้เห็นพี่แอมใน part ที่ทุกคนไม่เคยเห็นมาก่อนแล้วก็บอกเลยว่าเราทำโชว์กันอย่างเต็มที่รับรองว่าสนุกสนานแน่นอนอยากให้ดูกัน
เนี่ย
ชอบ
วันเสาร์นี้คือแบบห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนานๆที่เราจะได้เห็นแบบเรามาร้องเพลงกับพี่แอมอ่ะ
ครับ
ครับ
ครับผมนะฮะอ่ะอย่างเงี้ยอยากให้ถึงวันเสาร์เร็วๆแล้วเพราะว่าพอพูดมาขนาดนี้คุณเห็นต้นธนษิตฟาดแน่ๆ
ครับ ครับ อ่า
คุณไม่เคยเห็นแบบนี้กับพี่แอมเสาวลักษณ์แน่ๆในชีวิตต้องดูได้ครับในร้องคู่
อ่า
TOGETHER นะครับวันเสาร์นี้ฮะ
ครับ
สองทุ่ม 15 นาทีครับวันนี้ขอบคุณมากครับต้นธนษิตครับขอบคุณนะคร
ขอบคุณจ้าเจัอกันวันเสาร์ต้น
บ